นะครับ Toyota Tiger เพื่อนๆ ปี 2003 ออโต้ 4 ประตูนะฮะ ยกสูงโรงงานนะฮะ สวัสดีพี่ชัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นบอกวันนี้มาฝากขายรถนะครับ
ครับผม
Tiger 4 ประตู แล้วก็เป็นออโต้ด้วยใช่ไหม
ใช่เนี่ย
รถใช้เองใช่ไหม
ใช่เองครับ
โอเคเนี่ยเอกสารฝากขายก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้เห็นบอกว่าเป็น service ที่พี่ชัยทำมาฮะ พวกเนี้ยฮะ
ใช่ครับดูแล
คุณพี่ทำอะไรมามั่งอะ
เช็ดช่วงล่างไอ้เปลี่ยนทุกอย่างนะ
โอ้โห
เปลี่ยนช่วงล่าง
ดูแลหมดเลยฮะช่วงลงช่วงล่าง
ครับเปลี่ยนฟิล์มใหม่เปลี่ยนอะไรช่วงล่างลูกหมาก
ฟิล์มรถยนต์
ฟิล์มแล้วก็พ่นกันสนิมด้วย
โพลิเซนิมอีก
ครับ
นะครับเห็นบอกว่ารักษามาอย่างดีเลยเห็นบอกว่ามาฝากขายที่นี่
แล้วก็ เบรกทั้งชุดเบรกด้วย
เบรกนี่คือทำอะไรบ้างฮะ
เปลี่ยนเบรกทั้ง400ไง
อ๋อเพราะว่าเบรกนั่นนู่นนี่โน่น
เบรกสึกอะไรเงี้ยเปลี่ยน
แล้วเห็นบอกว่าทำพวกห้องเครื่องด้วยก็คือน้ำมันเครื่องของเหลว
ก็ของเหลว เปลี่ยนเครื่องสังเคราะห์แท้
อืม
แล้วก็เปลี่ยนไอ้มันเครื่องแท้ เปลี่ยนไอ้โซ่เอาเบาโซ่เราเลี้ยด้วย
สายพาน timing
แต่สายทำนิ่ง
หน้าเครื่องแท้อีก
เครื่องแท้หมดเปลี่ยนหมด
เห็นบอกเปลี่ยนหม้อน้ำด้วย
เปลี่ยนหม้อน้ำด้วย
แล้วก็มี
หม้อน้ำด้วย
ไดสตาร์ทเลยไหมฮะ
เปลี่ยนไดตาร์ท
เอาไดสตาร์ทด้วย
แล้วก็ไดชาร์จด้วยไกล
คือที่เปลี่ยนนี่คือมันไม่ได้เสียพังอะไรแต่ว่าอยาก
เสื่อม
ให้มันแบบดี
อยากให้ ดีนะ
อันไหนมันเสื่อมลงแล้วก็เปลี่ยนให้มันแบบ work ไปเลยเดี๋ยวไปดูรถกันเดี๋ยวรบกวนพี่ชัยชี้ดูนิดนึงน้องแบงค์เปิดฝากระโปรงหน่อย
ครับ ได้เลย
โอ้รถเดิมมากๆนะเห็นบอกว่าแกเปลี่ยนไปหลายรายการนะ
ก็มี
ชอบมากมีอะไรบ้างนะพี่ไฟหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่
ไฟซีนอน
น้องแบงค์เปิดฝากระโปรงเลยฮะอ๋อเป็นไฟซีนอนด้วย
ครับ
นะครับคันนี้เป็น Toyota Tiger นะครับเพื่อนๆนะครับปี 2003 นะครับแล้วเป็นออโต้ด้วยนะครับ
ก็ เปลี่ยนของเหลวใหม่
เป็นของเหลวใหม่เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่
เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ ไดชาร์จใหม่ไดชาร์จใหม่
ไดชาร์จใหม่ไดสตาร์ทพอไดชาร์จไดสตาร์ทไปคู่เลย
พูดนะถึงเวลาเป็นแบตใหม่ด้วย
เป็นแบตเตอรี่อีก
ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีของเหลวกี่รายการนะ
คันนี้ ของเหลว
synthetic แท้
ก็มี
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
เครื่องเกียร์แท้
เป็น synthetic แท้ด้วย
แล้วก็ถ่ายพยายามหม้อน้ำด้วย
น้ำยาหม้อน้ำอีก
เปลี่ยนหมดทุกอย่าง
และที่สำคัญคือสายพาน timing หน้าเครื่องถูกไหม
ทำนิ่ง เปลี่ยนแท้หมด
เราลิ้นที่เราก็กลัวมีปัญหาโอเคไม่รบกวนไม่รบกวน
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับพี่พี
เดี๋ยว จัดให้เพื่อนๆแบบสะสมแก่ใจเลยคันนี้ว่าไง
ไม่หมดแค่นั้นนะ
ว่าไงครับ
มีเคลือบแก้วทั้งคันมาให้ด้วย
อ๋อเลยฮะ
เคลือบแก้วยังไม่พอฮะ มีพ่นกันสนิมด้านล่างมาให้พร้อมด้วย ก็คือพร้อมส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับผม
โอ้น้ำตาจะไหลฮะ
โอ้โห ดูสิครับ ดูสิครับ
สุดยอด
ก็ฟิล์มใหม่ไง
อ๋อฟิล์มด้วยอีก
ด้วย
โอ้ตายแล้วพี่ชัยเอ้ยนะครับฟิล์มใหม่นะครับรอบคันแล้วก็บอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้เพื่อนๆสวยอย่างมากๆช่วงล่างดีครับแล้วก็ล้อแม็กกับเพื่อนๆเอ๋ยดูยางเลยครับนึกว่าเฉาก๊วยฮะก้อนขนาดนี้เลยเนี่ยอะไรมันจะใหม่ขนาดนี้ดูนะฮะ
ช่วงล่างโคตรใหม่ ยางก็ดี
เฉาก๊วยไม่พอฮะดอกยางยังอยู่แบบเนี่ยทุกอันเลย
นะครับ
นี่นะมีเคลือบอะไรนะ พรมลอง
อ๋อให้บอกว่าทำพรมแบบเข้าชุดมาให้อีก
6D เสริม 6D
6D เพื่อนๆ โอ้โหตายแล้ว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  รถสะอาดมากนะครับแถมขนมปังฟาร์มเฮาส์ด้วยนะครับเอาไปกินระหว่างทางเบื่อแก้หิวนะฮะออโต้โอเค เห็นบอกมีช่วงท้ายด้วย นะครับอ๋อตัวนี้สามารถปิดเปิดได้นะฮะเพื่อนๆนะ โอ้โหไม่เอี่ยมเลยอะ เอาจริงๆนี่คลิปรีวิวนี่ขายได้เลยนะ ไม่ต้องรอรีวิวเต็ม <laughs> ขายเลยแล้วกันนะ
ขายเลยแล้วกันครับคลิปนี้ เสนอราคาที่
โอ้โห225เมื่อกี้พี่ชัยบอกแล้ว
ครับ
กูรถสวยจริงๆน้องแบงค์ ตัวนี้ก็ปิดเปิดล็อกกุญแจได้อย่างสบายเลยเนาะ เจ๋งอ่ะนะครับเอาล็อกได้ด้วยน้องแบงค์ปิดเลยฮะโอเคเรียบร้อย
อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ได้เลยครับ
สักนิดนึงโอ้ดูกันชนเลยฮะ ไหนๆก็ไหนๆนะรีวิวรอบคันเลยแล้วกันเพื่อนๆเอ๋ย ดูดิครับ นะครับโตโยต้าไทเกอร์เพื่อนๆปี 2003 ออโต้4ประตูนะฮะ ยกสูงโรงงานฮะ นี่ฮะกับเจ้าของขายเองนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับขายเท่าไหร่ดีนะ
225,000 ครับ
225,000 ขายได้ไปสุดคุ้มเนอะโหทำมาขนาดนี้บอกเลยว่า
ดูแลหมดทุกอย่าง
โอ้โห ไม่รบกวนขอให้ขายได้ไวๆนะฮะ
ครับผม
เรามีบริการฝากขายด้วยนะฮะพี่ชัยไม่รบกวนขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
สวยจริงๆฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ขายได้ไวๆนะครับพี่ชัยนะแล้วก็ฝาก FC ท่านอื่นด้วยนะครับมีรถอยู่บ้านไม่ได้ใช้ก็มาฝากขายที่ PP ได้นะครับขายได้เร็วนะครับด้วยราคาที่ถูกใจแน่นอนเดี๋ยวพอรถขายได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรีบติดต่อไปเลยนะครับ
ครับได้ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน